หนึ่งปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก
สวัสดีค่ะเภสัชกร
สวัสดีค่ะ
ชนากิจนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้ก็คงต้องมาอธิบายสร้างความเข้าใจกันสักนิดหนึ่งนะคะหลายท่านอาจจะเข้าใจว่ายายาแก้อักเสบก็คือยาปฏิชีวนะแหละเหมือนเหมือนกันจริงๆแล้วสองอย่างนี้มันเหมือนหรือต่างกันยังไงคะ
ค่ะยินดีค่ะ เอ่อยาปฏิชีวนะก็คือยาที่มีฤทธิ์ในการลดการติดเชื้อของแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดโรคเฉพาะระบบนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับยาแก้อักเสบก็คือยาที่มีฤทธิ์ในการลดกระบวนการอักเสบของร่างกาย ซึ่งกระบวนการอักเสบของร่างกายก็จะก่อให้เกิดอาการปวด
อืม
อาการบวม อาการแดง หรืออาการร้อนค่ะ
ค่ะซึ่งในในส่วนนี้การการใช้งานก็คือจะบางคนก็บอกว่าการบางทีเราอาจจะเข้าใจว่าถ้าอย่างนั้นยาแก้อักเสบลดอาการบวมมันก็เหมือนไปฆ่าเชื้อทำให้ทำให้อาการดีขึ้นหรือเปล่าหรือมันไม่เกี่ยวกันคะ
นี้ ค่ะ ตัดกัน ค่ะ คือต้องสร้างความเข้าใจก่อนว่าการติดเชื้อแบคทีเรียเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันก่อให้เกิดอาการบวมอาการปวดได้นะคะแต่ว่าเราต้องไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ
อืมค่ะ
อย่างเช่นเรามีอาการเจ็บคอ
ค่ะ
แล้วถ้าเราต้องการที่จะดูว่าอาการเจ็บคอเนี่ยมันเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียหรือเปล่า หรือมันเกิดจากกระบวนการอักเสบที่เกิดจากการที่เราเป็นหวัด
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเกิดจากการติดเชื้อไวรัสนะคะ ซึ่ง
อืม
ทีนี้เราก็จะต้องมีเกณฑ์เบื้องต้นในการประเมินว่าการติดเชื้อแล้วทำให้เราเกิดอาการเจ็บคอเนี่ย มันเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียหรือเกิดจากการติดเชื้อไวรัสนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เกณฑ์ง่ายๆก็ดังนี้นะคะ อย่างแรกเลยถ้ามีการติดเชื้อแบคทีเรียเนี่ยอาการที่แสดงออกจะมีไข้สูงค่ะ
ค่ะ
ไข้สูงถ้าเราใช้ประหลอดวัดไข้เนี่ยไข้ก็จะเกิน สามสิบแปด องศาเซลเซียสนะคะ
อ๋อค่ะ
หรือถ้าเราใช้ความรู้สึกเนี่ยมันก็จะไม่ใช่ร้อนแบบอุ่นๆ มันจะร้อนแบบเผาขึ้นมานะคะ
อื ม
อย่างที่สองก็คือจะเป็นอาการเจ็บคอและไม่มีอาการไอร่วมด้วยนะคะ
อ่าค่ะ
อาการเจ็บคอจะเจ็บคอมากจนเรารู้สึกรำคาญทนไม่ได้ เราก็ลองประเมินดูว่าการเจ็บคอเนี้ยมันมีอาการไอไหม ถ้ามันมีอาการไอด้วยเนี่ย มันมักจะไม่ใช่การเจ็บคอที่เกิดจากแบคทีเรีย
อื
นะคะ
มค่ะ
อย่างที่สามก็คืออาการเจ็บคอพอเราอ้าปากปุ๊บเราจะเจอต่อมทอนซิลซ้ายและขวานะคะ
บวมไหมใช่ไหมคะบวมแดงไหมอืม
ต่อมทอนซิลจะมีขนาด โตขึ้นใช่ค่ะมีอาการบวม แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีแดงคล้ายๆกับพวกลูกมะเขือเทศอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ร่วมกับการมีจุดหนองอยู่บริเวณ
อื ม
ต่อมทอนซิลซ้ายหรือขวานะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นตัวบ่งชี้ได้ว่าเราน่าจะมีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อแบคทีเรีย ส่วนอาการข้อสุดท้ายก็คืออาการเจ็บคอร่วมกับมีอาการกดบริเวณ
อืม
ด้านหลังของใบหูจนถึงลงมาจนถึงคอด้านข้างคอนะคะตรงนี้จะเป็นตำแหน่งของต่อมน้ำเหลืองถ้ามีอาการกดแล้วเจ็บแล้วบวมนะคะพวกนี้ก็มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อแบคทีเรียจากนั้นเนี่ยเราก็มาประเมินนะคะในในที่เภสัชกรอธิบายมาสักครู่เนี่ยจะมีทั้งหมดสี่ข้อด้วยกัน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
ถ้าเราได้ทั้งหมดสามในสี่ข้อก็คือมีความเสี่ยงสูงต่อการติดเชื้อแบคทีเรีย
ที่เราจะติดแบคทีเรียอื
ใช่ค่ะ
มค่ะที่สำคัญก็คือว่า
ค่ะ
ยาปฏิชีวนะฆ่าเฉพาะแบคทีเรียเท่านั้นไม่ได้ทำหน้าที่ในการฆ่าเชื้อไวรัสถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
อ่านะคะนี่คือความแตกต่างที่ชัดเจนอืม
สำหรับ ค่ะสำหรับการติดเชื้อไวรัสเนี่ยมันก็จะมีอาการมีไข้มีอาการเจ็บคอได้มีไออาการไอแต่ว่าอาการพวกนี้จะค่อยๆดีขึ้นนะคะอย่างเช่นอาการเจ็บคอเนี่ยก็จะไม่เกิน
ค่ะ อืม
สี่ถึงห้า วัน
ค่ะ
อาการไอเนี่ยก็จะยาวนิดนึงก็จะยืดเยื้อไม่เกิน สิบถึงสิบสี่ วันแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็จะรักษาด้วยการดูแลตัวเองตามอาการที่เป็นเช่น
อืม
ถ้าเรามีอาการเจ็บคอเราก็อาจจะดื่มน้ำเยอะๆนะคะหรืออาจจะใช้เป็นพวกสเปรย์พ่นสมุนไพร
ค่ะ ค่ะ
นะคะ หรือว่าถ้าเรามีไอเราก็ทานยาลดอาการไอซึ่งก็
อืม ค่ะ
นอนหลับพักผ่อนเยอะๆก็จะทำให้ร่างกายเราสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาแล้วก็หายในที่สุดค่ะ
แล้วอย่างนี้ในในแง่ของการรับประทานยาทั้งสองประเภทนี้เนี่ยมีความจำเป็นใช่ไหมคะว่าเราไม่ควรจะซื้อทานเองจริงๆควรจะเป็นไปตามคำสั่งของแพทย์เท่านั้นหรือเปล่าคะ
ค่ะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรา มี เอ่อเรียกว่าเราสามารถที่จะประเมินเบื้องต้นได้นะคะว่าอาการที่เราไม่สบายตัวอย่างเช่นเบื้องต้นเลยคืออาการเป็นหวัดเนี่ย
ค่ะ อืม
มันน่าจะเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียหรือติดเชื้อไวรัสนะคะจากที่เภสัชกรให้เอ่อลักษณะของการสังเกตเบื้องต้นไปแล้ว
ค่ะ อ่าเมื่อสักครู่นี้ค่ะค่ะ
อ่าจากนั้นเนี่ยคือถ้าเราส่วนใหญ่แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะเป็นไวรัสอยู่แล้วซึ่งเราก็สามารถซื้อยากินเองได้ตามร้านยาแต่ก็ขออนุญาตให้เอ่อข้อสังเกตนิดนึงว่าถ้าเราไปร้านยาเนี่ยเราก็ควรจะเลือกร้านยาที่มีเภสัชกรอยู่ประจำ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะเขาก็จะเป็นคนที่ให้ข้อมูลแล้วก็เลือกให้เราใช้ยาได้ถูกต้องตรงโรคตรงคน
อืม
นะคะสำหรับการจ่ายยาฆ่าเชื้อปฏิชีวนะเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยถ้าเราประเมินแล้วเภสัชกรก็คือช่วยในการประเมินอีกรอบนึงว่าเรามีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อแบคทีเรียเขาก็จะเลือกใช้ยาฆ่าเชื้อปฏิชีวนะที่เป็นพื้นฐานเบื้องต้น
ค่ะ
ที่เหมาะสำหรับแต่ละคนนะคะก็เป็นการรักษาเบื้องต้นได้ด้วยร้านยาที่มีเภสัชกรอยู่ประจำร้าน
อ๋อ คือไม่ใช่ว่า
ถ้าเกิด
บ้านข้างบ้านเขาบอกว่าอ๋อเป็นแบบนี้เหรอไปซื้อยาอันนี้อันนี้มากินสิฉันซื้อมาแล้วหายอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ควรอย่างยิ่งใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่า
อืม
อาการของแต่ละคนก็จำเพาะแตกต่างกันไปนะคะคือมันขึ้นอยู่กับการตอบสนองของแต่ละคนด้วยค่ะ
อืมค่ะ ค่ะทีนี้ยาทั้งสองประเภทนี้เป็นยาประเภทที่ว่าคือต้องมีโดสคือหมายถึงว่าต้องต้องรับประทานเอ่อสมมติคุณหมอจัดสั่งมาหรือเภสัชกรสั่งมาให้รับประทานเจ็ดวันก็คือต้องรับประทานตามนั้นถึงแม้ว่าอาการจะดีขึ้นหรือเปล่าหรือว่าสามารถหยุดยาได้เมื่ออาการหายแล้วค่ะ
ถ้าเป็นยาฆ่าเชื้อปฏิชีวนะนะคะ เราควรจะต้องทานให้ครบตามโดสที่คุณหมอสั่งจ่ายนะคะ
อ่าค่ะ
อย่างเช่นอย่างน้อย เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ แต่ถ้าเป็นยาลดแก้ปวดเมื่อย
ค่ะ อืมยาแก้อักเสบอ่ะ
พวกยากลุ่มเอ็นเสด ทั่วไปอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตยกชื่ออย่างเช่นไอบูโปรเฟน สี่ร้อย มิลลิกรัมอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราทานตามอาการที่เราเป็น
อื
ถ้าเราหายแล้วเราก็หยุดทานยานะคะ
ม
แล้วก็ข้อเอ่อกระบวนการเลือกยาให้เหมาะสมกับคนไข้เนี่ย
ค่ะ
มันก็จะต้องดูหลายๆอย่างค่ะ ว่าคนไข้คนนี้มีโรคร่วมโรคประจำตัวอะไรบ้างหรือเปล่า เพราะว่ายาแต่ละตัวเนี่ยมันก็มีโอกาสทำให้เกิดอาการข้างเคียงที่เกิดขึ้น
ที่แตกต่างกัน
แต่ละคนไม่ต่างใช่ค่ะไม่เหมือนกันค่ะ
อื มค่ะค่ะก็ต้องบอกว่ายาแก้อักเสบนี่ก็ไม่ได้นึกถึงว่ายาแก้อักเสบที่เราป่วยไม่สบายในลักษณะที่ที่เกิดจากเหมือนเหมือนโรคอย่างเดียวแต่ว่ายาแก้อักเสบนี่ก็ครอบคลุมไปถึงเวลาเราบาดเจ็บจากการออกกำลังกายแล้วมี กล้ามเนื้ออักเสบหรือว่าข้อต่างๆอักเสบอันนี้ก็คือรวมอยู่ในกลุ่มยาแก้อักเสบเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
อืมนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆค่ะเภสัชกรหญิงชนากิจที่สละเวลามาให้ความรู้กับเราก็จะได้ใช้ยาให้ถูกต้องเหมาะสมกับอาการของโรคของเรานะคะแล้วก็อย่างที่บอกคือบ้านเราเป็นเป็นประเทศที่ผู้คนใช้ยากันเยอะใช่ไหมคะโดยปกติ
ใช่ค่ะ
นะคะคือเป็นอะไรนึกไม่ออกก็ขอรับประทานยาไว้ก่อนอะไรแบบนี้นะอืม
ค่ะเสรี ค่ะก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากนิดนึงนะคะว่าถ้าเข้าร้านยาก็เลือกร้านที่มีเภสัชกรอยู่ประจำร้านค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็จะทำให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยมีความปลอดภัยในการใช้ยาได้มากขึ้นนะคะลดอาการข้างเคียง
นะคะค่ะ
ลดสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ที่จะตามมาได้อีกเยอะเลยค่ะ
นะคะอย่าซื้อยาตามเพื่อนอย่าซื้อยาตามคนอื่นนะคะอันนี้อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะค่ะ
ค่ะ ใช่ ความเชื่อ ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะเภสัชกรหญิงชนากิตต์ อิ่มบำรุงนะคะจากสมาคมเภสัชกรรมชุมชนแห่งประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นก็ไปเชื่อมโยงกันเหมือนกันนะคะคุณผู้ฟังเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงนี้เราก็ยังมีเรื่องของการรณรงค์นะคะเรื่องของเชื้อดื้อยาอันเป็นผลมาจากการรับประทานยาปฏิชีวนะไม่ถูกต้องนะคะก็ย้ำว่ายาปฏิชีวนะนั้นหน้าที่สำคัญก็คือฆ่าเชื้อแบคทีเรียไม่ได้ฆ่าเชื้อไวรัสนะคะเพราะฉะนั้นก็การใช้งานเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปกับยาแก้อักเสบนะคะแบบธรรมดาที่ที่เรารับประทานไปนะคะต้องบอกว่าคนส่วนใหญ่มากก็จะเข้าใจผิดว่ายาปฏิชีวนะนั้นก็คือยาแก้อักเสบแต่จริงๆไม่เหมือนกันนะคะนี่คือหนึ่งปัญหากับหมออาสาแปซิฟิกในวันนี้ค่ะ
หนึ่งปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก